ณบรรยากาศท้องทุ่งนายามเช้า ลมแรงมากนะครับ ลมพัดปลิวไสวสวยงาม เย็นสบายสดชื่น วัวผมก็ปล่อยออกไปหากินตามธรรมชาตินะครับ เพราะรั้วผมล้อมไว้หมดแล้ว ไปไปโน่นเขาก็หากินอยู่โน่น เนาะ หากินหาเที่ยวไปตามภาษาของเขา วิถีชีวิตวิถีเกษตรกรชาวนาเรา นะครับ ฟางก็ยังไม่ได้อัด เดี๋ยวถ้าอัดแล้วก็จะเอามาเก็บ ฟาร์ม ฟางเนี่ยอัดแล้วก็จะมาเก็บในโรงเก็บฟางนี่แหละ นะครับ วันนี้มีงานกฐินที่หมู่บ้าน ข้างๆนะครับ เสียงก็อาจจะดังหน่อย ก็มี ปลูกกล้วย กล้วยหอมทอง พริก พริกนั่นเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ไดไม่ได้ไดหญ้า ยังไม่ได้ไดหญ้า แทงน้ำก็มีน้ำอยู่นะครับเนี่ย เพราะว่าไอ้ น้ำฝน ตอนนี้ไอ้ที่นาของผมยังไม่มีระบบไฟฟ้าเนาะ ยังไม่มีระบบไฟฟ้าก็ต้องอาศัยน้ำฝน บางครั้งก็ใช้สูบ ใช้เครื่องสูบ มาสูบใส่ให้มันนะเนี่ย เนาะ หมากผมก็เริ่มโตแล้ว หมากผมสองปีสามปีแล้ว เริ่มโต <coughs> นี่ก็เป็นมะพร้าวกะทิ ใช่กะทิหรือเปล่า คนเขาให้มาก็เขาบอกว่าเป็นกะทิก็ต้อง คอยดู นี่คะน้าอเมริกัน หรือผักชูรส อันนี้กล้วย กล้วยงาช้าง
ยังพันเตวิสุงวิสุง
กล้วย กล้วยงาช้าง อันนี้กล้วยงาช้าง มะพร้าวน้ำหอม
จาสีลานิยา
ข่าแดงก็มี
ติยัม
ข่าแดง มะยม
ยา
เนี่ยมะยมสวนผม ไอ้นาผม อันนี้ข่าเหลือง ข่าแดงข่าเหลือง อันนี้กล้วยเทพนม กล้วยเทพนมนี่จะ ที่ว่าหวีมันติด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 กันนะ
ลานิยาจา
อันนี้อินทผลัมก็มีนะ ปลูกไปงั้น แต่ต้นยางนี่โตเร็วนะ ยางนาเนี่ย ต้นนี้ปีเดียวเอง โตเร็วเลย อืม หมากนี่สองสามปีครับ หมากเตี้ย หมากสูง หมากอันนี้ นี่ต้นส้มโอ ขาดการดูแลอยู่หรอก ไม่เป็นไรก็ปลูก ปลูกไปนะครับ เผื่อได้กิน ฟ้าลงฟ้าลั่นก็มี แก้วขมิ้นออกดอกแล้ว เนี่ย แก้วขมิ้นออกดอกแล้ว นี่กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ปลาก็มีเลี้ยง ต้นท่อมก็มี กล้วยส้มก็มี ทุเรียนก็มี แต่ทุเรียนนี่จะได้กินหรือเปล่าหรอก ต้นมันเล็ก สองปีแล้วต้นแค่นี้แต่ไม่ตายนะ แตกยอดเรื่อยๆ ไม่รู้จะดูยังไง จะทำยังไง ก็ปล่อยมันไป ไม่ตายก็ให้มันอยู่อย่างนี้นะ แต่มันก็โตขึ้นมาเรื่อย แต่ก่อนต้นเล็กนิดเดียวเท่าไม้จิ้มฟันนะ ตอนซื้อมา นี่ก็ถือว่าโตแล้ว นี่กล้วยหอมทอง ได้แยกหน่อออกไปปลูก นี่ก็แก้วขมิ้นนะครับ โอเคครับ เดินชมสวน ชมขอบบ่อเนาะ ลมเย็นสบาย สวัสดีครับ